Hola a todos, ¿cómo estáis? สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหม วันนี้มีคำถามมาคุยกับเพื่อนๆนิดนึง คือเพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เวลาเจอหน้าฝอสเปนเนี่ย เออเราก็แบบ ชะงักตื่นเต้นนึกไม่ออกว่าเราจะคุยกับเขายังไง เราจะเริ่มพูดกับเขายังไงดี จะหยิบประโยคไหนมาใช้บ้างนะคะ วันนี้หญิงมีตัวอย่างประโยคค่ะ ยี่สิบ ประโยคพื้นฐานที่ไว้ใช้คุยกับฝอสเปนที่มือใหม่จะต้องรู้เลย พร้อมแล้วไปติดตามชมกันเลยจ้า เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำนี้นะใช้ได้ทุกเวลาทุกโอกาสทุกผู้คนเลยนะคะ เบสิกมาก ใครเรียนภาษาสเปนก็ต้องรู้คำนี้นะคะ Hola Hola สวัสดีจ้า Hola ใช้ได้ทุกเวลาเลยนะคะ จำไปใช้นะคะ ไปคำที่สองค่ะ ใช้ถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะคะ จำประโยคอะไรไม่ได้เลย พูดประโยคนี้นะคะ ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? How are you? สบายดีไหมคะ หรือว่า ¿Qué tal? เธอเป็นยังไงบ้าง ¿Qué tal? ใช้ลิ้นแตะบนเพดานนิดนึงนะคะ ¿Qué tal? อย่างนี้ค่ะ ประโยคที่สาม จะ ขอทาง ขอโทษ อะไรก็ตามนะคะ ให้ใช้คำนี้นำนะคะ Disculpe Disculpe ก็คือขอโทษนะคะ หรือว่า perdón perdón นะคะ ก็คือใช้แบบว่าเหมือน excuse me ในภาษาอังกฤษนะคะ หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ใช้พูดว่าขอโทษได้เหมือนกันนะคะ lo siento lo siento แต่หญิงจะเห็น lo siento ในกรณีที่เหมือนแบบว่า เราทำอะไรผิด หรือ ถ้าเกิดมีข่าวร้าย หรือ หรือเพื่อนเราได้รับข่าวร้ายอะไรต่างๆ หรือมีใครเสียชีวิตอะไรเงี้ย เราก็จะพูดว่า lo siento เสียใจด้วยนะ ขอโทษนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปคำที่สี่จ้า อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐาน <laughs> คือถ้าเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ yes no นะคะ yes ของภาษาสเปนนะคะ เราจะพูดได้ว่า sí sí ก็คือ yes นะคะ แต่ถ้า no ก็เหมือนกันเลยค่ะ no ไม่ค่ะ ต่อไปคำที่ห้าค่ะ ใช้พูดในกรณีขอบคุณนะคะ พูดได้สองแบบนะคะ จะขอบคุณหรือจะขอบคุณมากก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ พูดได้ว่า gracias gracias ขอบคุณนะคะ หรือว่า muchas gracias muchas gracias คือจริงๆอ่ะพูดอย่างเงี้ย เขาก็เข้าใจนะ แต่ว่า วิธีการพูดที่ถูกต้องเนี่ย ตัวเซอะค่ะ มันจะต้องเอาลิ้นออกมาแตะข้างหน้านิดนึงนะคะ จะเป็น Gracias gracias เออเห็นเขาพูดอย่างเงี้ยกันหลายคนเลย คือก็แล้วแต่สำเนียงของแต่ละคนนะคะ พูดยังไงก็ได้ให้ฝรั่งเข้าใจก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเวลาเราเจอกันแล้วจะจากกันนะคะ จะพูดว่าเออลาก่อนนะอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่า adios นะคะ หรือว่าก็จะเห็นคนสเปนหลายๆคนเลยนะคะ ใช้คำว่า chao chao แปลว่าลาก่อนบ๊ายบายได้เหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่าคำนี้มันจะมาจากภาษาอิตาเลียนนะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอามาใช้ แต่ว่าก็เห็นนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จะจะ adios หรือว่า chao ก็ได้นะคะ ต่อไปคำที่เจ็ดค่ะ เวลาถ้าเราอยากจะพูดว่าเราพบกันใหม่นะนะคะ ลองจำสองประโยคนี้ไปใช้นะคะ รับรองใช้ได้ตลอดกาลนะคะ Hasta luego เจอกันใหม่นะจ๊ะ หรือว่า nos vemos nos vemos นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะ ต่อไปนะคะ คำที่แปด อันนี้ก็จะได้ยินบ่อยมากนะคะ เวลาเราจะพูดว่าชนแก้วนะคะ นี่ ชนแก้วจ้านะคะ พูดได้ว่า salud นะคะ salud แปลว่าชนแก้ว หรือว่า กรณีเวลามีคนจามนะคะ หญิงเห็นบ่อยมากนะคะ คนสเปนนะเขาจะพูดนะคะ เวลาคนจามฮัดใช่เขาจะพูดขึ้นมาว่า salud นะคะ ก็แปลว่าเหมือนอวยพรนะ ขอให้สุขภาพดีนะ salud นะคะ ใช้ได้สองกรณีนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ ให้พูดนะคะ me gusta me gusta ฉันชอบ ฉันชอบอันนี้ ฉันชอบกินอันนี้นะคะ me gusta แต่ว่าถ้าไม่ชอบนะคะ ให้ใส่ no เข้าไปข้างหน้า me gusta นะคะ ก็จะเป็น no me gusta no me gusta ฉันไม่ชอบเลยนะคะ ประโยคที่สิบนะคะ ใช้ในการขอร้อง หรือว่าพูดอะไรให้สุภาพ แล้วก็ต่อท้ายด้วยประโยคนี้นะคะ por favor por favor นะคะ ขอร้อง please นะคะ แต่ว่าก็หญิงก็จะเห็นบางคนนะคะ ที่เขาจะแบบย่อคำให้มันสั้นลงมานะคะ เขาก็จะพูดว่า porfa แค่นี้เอง <laughs> ก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนคนสเปนก็เข้าใจเหมือนกัน ประโยคที่สิบเอ็ด เวลาเราจะพูดว่าเอ่อไม่เป็นไรเลย ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ you're welcome นะคะ เราจะใช้คำว่า de nada de nada นะคะ สมมุติว่าเวลาเราทำอะไรให้ใคร แล้วเขาบอกว่าขอบคุณนะ แล้วเราก็จะตอบกลับไปได้ว่า de nada de nada ไม่เป็นไรจ้า ยินดี อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ คำที่สิบสองนะคะ เราจะ ได้ยินในกรณีเวลาเขากล่าวต้อนรับหรือว่าเราอยากจะพูดแบบเออยินดีต้อนรับกับใครนะคะ ให้เราพูดว่า bienvenidos bienvenidos นะคะ ก็คือยินดีต้อนรับนะคะ ประโยคที่ สิบสาม สมมุติว่าเราจะออกไปข้างนอกกับเพื่อนนะคะ เราจะพูดว่าเฮ้ยไปกันเถอะ หรือว่าเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วบอกไปกันเถอะ let's go อย่างเงี้ยนะคะ ให้ใช้คำว่า vamos vamos นะคะ let's go ไปกันเถอะ ต่อไปประโยคที่ สิบสี่ แล้วจ้า เวลาเราเพิ่งรู้จักใครแล้วเราจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า mucho gusto mucho gusto ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ หรืออีกคำหนึ่งนะคะ encantado กรณีถ้าผู้พูดเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ encantada ถ้าผู้พูดเป็นผู้หญิง ก็คือยินดีที่ได้รู้จักใช้ได้ทั้งสองคำเลย ต่อไปนะคะ เวลามีใครมาพูดอะไรกับเรา แล้วเราอยากจะบอกว่า อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราพูดว่า entiendo entiendo เข้าใจค่ะ หรือถ้าเขาพูดอะไรมาแล้วเราแบบว่าไม่เข้าใจเลยค่ะ พูดอะไรคะ <laughs> ให้พูดกลับไปว่า no entiendo no entiendo ฉันไม่เข้าใจเลยจ้า ประโยคที่ สิบหก ค่ะ อันนี้เป็นหญิงก็ใช้บ่อยนะ เพราะว่าตัวเองก็ยังหัดพูดอยู่ ยังพูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมคะ เราก็จะบอกกับเขาไปว่า hablo un poco español ฉันน่ะพูดภาษาอังกฤษ เอ้ย ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษพูดได้นะคะ <laughs> ฉันพูดภาษาสเปนได้นิดเดียวเองนะคะ หรือจะใช้อีกประโยคนึงก็ได้นะคะว่า hablo muy poco español ต่อไปประโยคที่ สิบเจ็ด จ้า เราจะใช้ในกรณีที่พูดว่า sure of course นะคะ แน่นอน ไม่ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ claro claro นะคะ ก็คือได้ไม่มีปัญหาชัวร์เลย หรือจะพูดอีกคำหนึ่งก็ได้นะคะว่า claro que sí claro que sí ก็คือก็คือแน่นอน หรือว่าอีกคำหนึ่งมันใช้แทนคำว่าโอเคได้นะคะหญิงจะใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็พูดว่า vale vale นะคะ ก็คือโอเคจ้า ต่อไปประโยคที่ สิบแปด แล้วนะคะ ก็เวลาเราหิวข้าวนะคะ เราจะบอกเขาว่ายังไงหิวข้าวหิวน้ำนะคะ ถ้าหิวข้าวนะคะ ให้พูดว่า tengo hambre tengo hambre หิวข้าวจ้า แต่ว่าหิวน้ำอยากกินน้ำจังเลยนะคะ ให้พูดว่า tengo sed tengo sed หิวน้ำนะคะ ต่อไปประโยคที่ สิบเก้า นะคะ เกือบสุดท้ายแล้ว ประโยคที่ สิบเก้า ก็คือ เวลาเราจะใช้ตอบแบบว่า ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ that's right it's okay นะคะ ก็คือ está bien está bien นะคะ โอเคเลย ต่อไปประโยคสุดท้ายแล้วจ้า <laughs> เวลาเราจะใช้อวยพรใครนะคะ บอกว่าขอให้โชคดีนะ หรือเขาจะไปสอบ เขาจะไปทำอะไรก็ตามนะคะ อวยพรเขานะคะ ด้วยคำว่า buena suerte buena suerte นะคะ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ buena suerte นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการฝึกพูดภาษาสเปนละกันนะคะ ก็ลองเอาประโยค ยี่สิบ ประโยค จริงๆมากกว่า ยี่สิบ อีกนะ <laughs> ที่หญิงแชร์นะคะ ไปใช้ดูนะคะ ประโยคเหล่านี้ใช้ได้ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะ ทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็หญิงตั้งใจมากในทุกๆวิดีโอเลยนะคะ ก็คือหญิงเรียนรู้อะไรมา หญิงก็อยากจะแชร์ให้ คนไทยละกัน ได้เรียนรู้เหมือนหญิง เพราะหญิงรู้สึกว่า ภาษาอังกฤษอะคนสอนเยอะมาก หาเรียนที่ไหนก็ได้ แต่ว่าภาษาสเปนนะคะ มันไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันไม่ค่อยมีคนมาทำวิดีโอสอนแล้วอธิบายอะไรละเอียดละเอียดขนาดเนี้ย ถ้าถ้าบางคนแบบ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอะ แล้วจะไปหาเรียนภาษาสเปนที่ไหนนะคะ หญิงก็เลยอยาก อยากที่จะแบ่งปันตรงนี้ออกไป หญิงศึกษาเองจากประสบการณ์ของตัวเอง เพราะว่าเรา เราก็เรียนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอะก็เลยคิดว่า ภาษาสเปนอะเราก็น่าจะเรียนได้นะคะ แล้วก็ เราก็แวดล้อมตัวเองด้วยคนสเปนอยู่แล้วเนาะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ช่องทางการติดตามนะคะ มีทั้ง Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ YouTube ฝากนะคะ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ก็ได้ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ เอ่อ เข้ามาคอมเมนต์ เอ่อ เข้ามาติดตามนะคะ คือหญิงอ่ะ อ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ Hasta luego. Adiós.